สวัสดีครับ 12 ตุลาคม 2566 อัปเดตเส้นทางฝนและสภาวะอากาศกันในเช้าวันพฤหัสบดีนะครับพี่น้อง ก่อนไปดูรายละเอียด อากาศวันนี้เราไปดูแนวโน้มอากาศในช่วงครึ่งหลังของเดือนกันก่อนฮะ เดือนตุลาคมนี้ครับ ว่าเป็นอย่างไรฝนจะหยุดเมื่อไหร่จะตกต่อไปถึงไหนฮะ โดยจากภาพที่เห็นนะฮะคือผลพยากรณ์ของ Climate Forecast System หรือ CFS นะฮะ เป็นแบบจำลอง Outgoing Long Wave Radiation เรียกสั้นๆว่าค่า OLR แสดงการวิเคราะห์โดยใช้รังสีอินฟราเรดจากดาวเทียมจับการยกตัวของกระแสอากาศ เป็นบริเวณกว้างนะฮะจากพื้นโลกขึ้นมานะฮะจนถึงบรรยากาศชั้นกลางหรือโทโพสเฟียร์ในแถบมหาสมุทรหรือภูมิภาคมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกเนี่ยครับพี่น้อง แนวโน้มเมฆฝนเยอะยกตัวดีมีระยะใกล้ดาวเทียมก็จะออกมาเป็นสีเขียวๆนะครับพี่น้องเขียวมากก็มีค่าติดลบมากฮะถ้าเกิดอากาศยกตัวไม่ขึ้นนะฮะกระแสอากาศยกตัวไม่ขึ้นอากาศกดจมต่ำเตี้ยเลี่ยดินไม่มีเมฆฝนขึ้นมาก็จะออกทรงสีเหลืองไปถึงสีน้ำตาลซึ่งเขาเรียกว่า OLR มีค่าเป็นบวกนั่นเอง ทุกท่านจะเห็นว่าในสัปดาห์ที่3นะฮะ กลางเดือนคือวันที่ 17 ถึงวันที่ 23 ตุลาคมประเทศไทยของเรายังคงมีค่า OLR ติดลบเป็นสีเขียวจางไปจนถึงออกเข้มๆในทุกภาคนะฮะ นั่นก็หมายความว่าจะมีการยกตัวตกของฝนอย่างต่อเนื่องทั่วไทยในทุกภาคโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางใต้บน ฝั่งตะวันตกนะฮะจะได้รับกระแสอากาศที่สาดซ้ำเข้ามาจากอ่าวมะตะบันหรืออ่าวเบงกอลตอนบนเห็นไหมครับ เป็นกลุ่มเป็นก้อนสีเขียวเข้มถ้าคาดไม่ผิดนะฮะถ้าผมคาดไม่ผิดน่าจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนผ่านบ้านเราไปนะฮะตามร่องมรสุมแล้วก็ไปทวีกำลังแรงขึ้นเมื่อลงอ่าวมะตะบันนั่นเองครับ ถัดไปในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะฮะวันที่ 24 ถึง 30 ตุลาคมทุกท่านจะเห็นว่าสีเขียวจางๆยังคงเปื้อนนะแผนที่ประเทศไทยในเกือบทุกภาคแสดงถึงค่า OLR นั้นติดลบ ซึ่งนั่นก็เป็นสัญญาณว่ายังมีการแทงขึ้นไปของยอดเมฆนะของเมฆฝนขึ้นไปอย่างต่อเนื่องแต่ปริมาณฝนจะลดลงไป นะฮะในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเล็กน้อยดูทรงน่าจะเป็นแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นเป็นหลักนะฮะ ฝนที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่แล้วก็มีร่องมรสุมพาดข้างล่าง สำหรับในพื้นที่ภาคใต้นะฮะแม้มีสีเหลืองแซมรอบๆนะฮะ OLR มีค่าเป็นบวกก็จริงนะฮะการยกตัวของกระแสอากาศอาจจะไม่ดีนะฮะรอบๆนั้นแต่จะมีฝนตกเพิ่ม ได้ตลอดเวลานะครับจากการเคลื่อนเข้าไปของปริมาณฝนผกผันเชิงบวกนะฮะ เห็นไหมครับเป็นเส้นสีดำๆฮะวงเข้าไว้วงกรอบเข้าไว้เห็นไหมครับพี่น้อง เราดูต่อไปอีก1สัปดาห์ก็ได้นะครับพี่น้องในต้นเดือนหน้านะฮะพฤศจิกายนนะฮะสิ้นเดือนตุลาคมวันที่31ถึงวันที่6พฤศจิกายนนะฮะเราจะเห็นการยกตัวของกระแสอากาศในบ้านเรานั้นยังคงมากกว่าปกตินะฮะมีฝนตกกระจายในทุกภาคนะฮะแม้จะย่างเข้าสู่เดือนปลายหนาว ไปจนจะทัดจะหนาวแล้วนะฮะเดือนพฤศจิกายนนะฮะยังมีฝนตกกระจายต่อไปแนวโน้มมากกว่าสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมนี้ด้วยซ้ำเห็นไหมครับจากสีเขียวที่เข้มขึ้น โดยเฉพาะภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้นะฮะซึ่งภาคใต้นั้นมี positive MJO นะฮะ positive MJO หรือปริมาณฝนผกผันเชิงบวก เข้าปกคลุมในพื้นที่ด้วยตามวงเส้นสีดำเห็นไหมครับ สรุป3สัปดาห์หลังกลางตุลาคมนะฮะหลังกลางเดือนตุลาคมไปจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนฝนยังคงตกกระจายไปอีกต่อเนื่องนะไม่มีสภาวะทิ้งช่วงหรือหยุดเว้นแต่อย่างใดเลยครับพี่น้อง สำหรับคำถามพี่น้องที่ถามว่าฝนจะหยุดเมื่อไหร่นั่นเองนะก็ต้องมาดูว่าเป็นไปตามคาดหมายหรือไม่ฮะโมเดลอาจเปลี่ยนแปลงได้ครับพี่น้องเพราะมันระยะยาว ทั้งนี้ผลพยากรณ์ของ CFS ก็เป็นไป แนวทางเดียวกันกับอะไรครับคาดหมายระยะไกลปริมาณฝน 24 ชั่วโมงของค่ายอเมริกาหรือ GFS นะจากภาพที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับจะ โดยรันในวันที่ 17 ถึงวันที่ 27 ตุลาคมนะฮะเมื่อเทียบเคียงกันแล้วพี่น้องก็ทุกท่านก็จะเห็นว่าในช่วงวันที่ 17 ถึงวันที่ 23 ตุลาคม ยังคงมีฝนตกได้ทั่วไปในทุกภาคเห็นไหมครับโดยเฉพาะภาคกลางตะวันออกและภาคใต้นะฮะรวมถึงด้านตะวันตกของประเทศตั้งแต่ภาคเหนือลงมาด้วยนะฮะจากกลุ่มกระแสอากาศนะฮะทางอ่าวมัตตบันนะฮะซึ่งทั้งนี้ก็สอดคล้องกับผลพยากรณ์ของ CFS ดังกล่าวข้างต้นเห็นไหมครับถัดไปในวันที่ 24 ตุลาคมไปจนสิ้นสุดโมเดลเขาให้สิ้นสุดแค่วันที่ 27 ตุลาคมนะฮะก็คือปลายเดือนนะฮะฝนก็มาเน้นตกทาง3ภาคด้านล่างนะฮะโดยเหนือและอีสานฝนจะลดลงไปซึ่งดูทรงฝนส่วนใหญ่ที่จะเกิดขึ้นจาก ก็น่าจะเกิดจากมวลเย็นเคลื่อนลงมานะฮะแล้วก็เกิดแนวลมสอบนะฮะแล้วแนวลมปะทะสอบเป็นหลักนั่นเองพี่น้องก็มองเป็นแนวทางวางแผน เตรียมรับมือกันไว้นะครับเป็นแบบนี้สำหรับลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้ลมมรสุมหอบความชื้นระยะฐานเมฆ 850 เฮกโตปาสคาลพัดเข้าปกคลุมพื้นที่โดยมีแนวพัดเป็นลมตะวันออกด้วยกำลังปานกลางนะครับพี่น้องวันนี้ ในภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้ตอนบนส่วนภาคใต้ตอนกลางลงไปจนถึงตอนล่างนะฮะด้านล่างนั้นมีทางลมมรสุมเซาเวสปกคลุมอยู่แต่ก็มองไม่ค่อยเห็นนะเพราะเนื่องจากว่ามันพัดปกคลุมด้วยกำลังที่อ่อนมากนะฮะแทบจะไม่ทำงานโดยวันนี้การพาดผ่านของร่องมรสุมก็อยู่ตามเส้นคู่สีดำนะครับพี่น้อง ในขณะที่การพัดของกระแสลมระดับบนในบรรยากาศชั้นกลางวันนี้พัดปกคลุมประเทศไทยทุกภาคด้วยกำลังปานกลางนะฮะโดยมีแนวการพัดเป็นลมตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้ตามลูกศรสีเหลืองส่วนลูกศรสีแดงก็แทนแนวการพัดของลมมรสุมชั้นฐานเมฆครับ เมื่อกระแสอากาศเป็นลักษณะเช่นนี้นะฮะที่มันปกคลุมประเทศไทยอยู่เนี่ยครับพี่น้องในวันนี้เส้นทางของฝนน่าจะมาจากแนวร่องมรสุมและแนวลมบนล่างคู่ขนานพัดประสานและพัดสอบกันในพื้นที่นะฮะโดยมีทิศทางการพัดเป็นลมตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้นำความชื้นเข้าปกคลุมเป็นหลักในทุกภาคของประเทศไทยนะฮะเหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้นะฮะ ฝนก็จะมาจากส่วนนี้แต่ฝนก็จะไม่หนักอะไรเลยนะครับไม่หนักไม่หนาหรอกนะครับพี่น้องก็ตกเรื่อยๆเหตุจากยังคงมีมวลอากาศเย็นโดยเป็นไอโซบาร์ในระดับ 1,014 เฮกโตปาสคาลพี่น้องดูสิครับวนเวียนป้วนเปี้ยนคอยปาดสลายอยู่ในทุกพื้นที่ถึงพื้นที่ภาคใต้ด้านภาคใต้ตอนบนเลยเห็นไหมครับมันพัด มันสวิงลงมานะครับมวลอากาศเย็นก็จะทำให้ฝนหายไปบางส่วนนะฮะ ดังนั้นพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกซึ่งอยู่ใกล้แนวร่องก็จะมีโอกาสฝนตกได้มากกว่าเขานะครับเพราะมีตัวช่วยนะฮะโดยที่พื้นที่ภาคใต้ก็น่าจะเป็นตอนกลางตั้งแต่ชุมพรลงไปนะฮะก็เช่นกันแม้ลมมรสุมที่ปกคลุมมีกำลังอ่อนแต่จะมีฝนจากลมระดับบนนะฮะ ฝนจากลมระดับบนที่พัดเป็นทิศตะวันออกนำความชื้นเข้าหาตามลูกศรสีเหลืองนั่นเองนะพี่น้องทางภาคใต้โดยตั้งแต่เช้าวันนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่ 13 ตุลาคมนะครับ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองได้20% ถึง 30% ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนตากกำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง10% ถึง 20% ของพื้นที่ตกได้เล็กน้อยบริเวณพื้นที่อีสานล่างบางส่วนอย่างอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษฮะ ก็จากแนวลมสอบนะฮะเพราะว่ามันเป็นลมยกท็อปขึ้นไปคือลมตะวันออกเฉียงใต้อาจจะตกได้เล็กน้อยสำหรับภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนอง40% ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีนครปฐม สมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้40% ของพื้นที่นะฮะตกได้บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด โดยที่ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ ตรัง สตูล นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ในขณะที่สป.ลาวนะฮะประเทศลาวเพื่อนบ้านของไทยเนี่ยครับจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ก็ตกได้ตามแนวสอบของลมนะฮะในแขวงเซกองจำปาสักและอัตตปือ คลื่นลมในทะเลวันนี้อ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกิน 1 เมตร โดยที่อันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตร สวัสดีครับ